แต่สิ่งที่แบบอยากมาในวันนี้มากถึงขั้นต้องลามาเลยเนี่ย
ครับ
ก็คือประสบการณ์
คือ ประสบการณ์บางอย่างประสบการณ์มันมากกว่างานวิจัยนะ สวัสดีครับวันนี้ ผมก็มากับคุณหมอโชคนะครับ
สวัสดีครับจริงๆมาหลายคนจริงๆ
มาร่วมงาน
ครับ
นะครับก็คุณหมอที่คลินิกก็มาร่วมงานนี้กันอยู่บางท่านที่มีเวลาก็มา
วันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าหมอที่ร้านจะไม่ค่อยอยู่กันเพราะว่ามันเป็นงานรากเทียมนะครับ
ก็วันนี้ก็จัดบรรยากาศดีนะครับเนี่ยจัดในงานในโรงละครซึ่ง บรรยากาศใช้ได้เลย
ครับ
นะตอนนี้ก็มาเป็นงานอะไรครับหมอโชค
ก็เป็นงาน STRAUMANN Day ที่เชิญ Experience ของอาจารย์สองท่านที่เราเรียนตั้งแต่เป็นนักศึกษาเลยเนาะ
ก็ ใช้ภาษาการตลาดเรียกว่าอาจารย์ของอาจารย์อีกทีหนึ่งก็เรียกว่าตั้งแต่ยุคที่สมัยผมยังเป็นนักศึกษาครับ นะครับก็มาฟังประสบการณ์
คือ
รากฟันเทียม
ในมุมผมเองเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้มางานประชุมวิชาการบ่อยๆเพราะว่าอัปเดตความรู้จริงๆเรา อ่าน journal ตามหรือว่ามีคนมาสรุปอะไรเงี้ยมันไม่ได้ความรู้ตามแป๊บเดียวก็ทันแต่สิ่งที่แบบอยากมาในวันนี้มากถึงขั้นต้องลามาเลยเนี่ย
ใช่ ครับ
ก็คือประสบการณ์
คือ ประสบการณ์
ที่อาจารย์พูดแบบไม่มีกั๊กนอกจากเอา paper งานวิจัยมา
บางอย่างประสบการณ์มันมากกว่างานวิจัยนะ มัน
คือมันมีหลายเคสที่เราเห็น
ความเป็นจริงในโลกของการผ่าตัดอะ หลายๆหลายๆงานอะ มันจะพิสูจน์ไม่ได้ทางงานวิจัยนะหมอโชคแต่เราทำแล้วรู้ว่าอย่างนี้มัน
ใช่
success หรือเราทำรู้ว่ามันล้มเหลวแม้ว่ายังไม่มีงานวิจัยรองรับอันนี้มันก็เป็นเรื่องของคุณหมอที่จะต้อง
ใช่
ใช้ประสบการณ์อันนี้ไม่มีในตำราแน่นอนนี่แหละครับสิ่งที่เราอยากมา
ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แบบมานั่งฟังวันนี้คือความรู้เราตามแป๊บเดียวได้แต่ว่าประสบการณ์อาจารย์นี่เกือบ30
ฟัง ครับ
ปีอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบไม่ต้องไปนั่งทดลองเองฟังผู้มีประสบการณ์มา 30 ปีเพราะฉะนั้น่
ใช
จริงๆอยากจะเล่าให้ฟังว่าหลายคนก็จะมาถามเราสองคนว่าเฮ้ยรากเทียม เฮ้ยมันเหมือนกันเหรอใครฝังก็เหมือนกันเปล่าหรือว่า
ครับ
ราคาเฮ้ยเท่าๆกันที่ไหนดี คือที่ไหนก็ดีหมดแหละครับเพียงแต่ว่ามันก็เหมือนเชฟปรุงอาหารนะ
อ่า ใช่
วันนี้เราก็ ผมเชื่อว่าอาจารย์กับผมความรู้จริงๆนักเรียนกับอาจารย์เนี่ยความรู้ไม่ได้ต่างกัน
อ่า
แต่ความต่างมันคือ experience ของอาจารย์ที่แบบ เราต้องมาฟังอ่ะ
ครับ
ผมศรัทธามากเลย นะครับเพราะฉะนั้นการทำรากเทียมที่ไหนก็ดีเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่เราเหมาะสมนะครับ
ครับผม
ใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ครับอาจารย์ตี้
ไปแล้วครับ ครับอาจารย์ครับครับอาจารย์วันนี้ขออาจารย์ขออนุญาตไปฟังอาจารย์บรรยายก่อนนะครับ